คราวนี้ผมเข้าใจว่า ผู้ที่ไปร้องทั้งหลายเนี่ยก็พยายามจะหาช่องทางนะครับเพราะเขารู้ว่าศาลตัดสินคดีจบไปแล้วมีการพิพากษาลงโทษแล้วมีการดำเนินการลงโทษอภัยโทษลดโทษจบหมดแล้วกระบวนการมันจบไปแล้วครับในทางกฎหมายถ้าคุณอยากจะไปพลิกอย่างนี้เนี่ยนะครับต่อไปนี้เนี่ยใครเขารับรับโทษจำคุกเสร็จบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันน่าจะต้องจำคุกนานกว่านี้จำคุกไม่ครบวันอ่ะหรือได้รับรับการอภัยโทษในวันมหามงคลบอกฉันไม่พอใจคนนี้ฉันอยากจะให้กลับไปเข้าคุกเนี่ยแล้วคุณจะต้องทุกคนจะต้องกลับมาร้องศาลอีกรอบเหรอมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันผิดหลักการศาลมีอำนาจและความอิสระในการพิพากษาคดีแต่ท่านไม่ได้มีอำนาจไปบังคับฝ่ายบริหารว่าจะต้องไปจับคนเข้าคุกอย่างไรถ้าฝ่ายบริหารทำหน้าที่ไม่ถูกต้องทำผิดกฎหมายท่านต้องไปเล่นงานฝ่ายบริหารโดยหลักการแล้วคดีที่จะขึ้นไปสู่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองจะต้องมีลักษณะเฉพาะนะครับ ศาลนี้เป็นศาลที่มีกฎหมายตีกรอบไว้ว่าไม่ใช่ว่าไม่พอใจอะไรก็ไปร้องได้โดยหลักการเนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองในชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจะต้องมีคดีอาญาเฉพาะเกี่ยวกับผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองซึ่งในความหมายจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆก็คือการร่ำรวยผิดปกติ จากการถูกกล่าวหานะครับหรือการถูกตัดสินว่าทุจริตในหน้าที่เช่นไปโกงบ้านโกงเมืองมานะครับแล้วจะต้องให้ศาลมาพิจารณาเป็นกรณีพิเศษเลยว่าจะยึดทรัพย์จะเอาเข้าคุกไหมนะครับโดยปกติต้องผ่านกระบวนการของปปชมาก่อนด้วยเราก็เคยเห็นครับคดีคดียึดทรัพย์นักการเมืองที่เคยผ่านมานะครับแต่กรณีที่มีการไปร้องเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นความไม่พอใจในทางการเมืองนะครับถามว่าทำไมเป็นเรื่องทางการเมืองเพราะต้องแยกแยะนะฮะเวลาคดีขึ้นสู่ศาลเนี่ยอำนาจในการพิจารณาพิพากษาเป็นขององค์กรตุลาการ นะครับแต่เมื่อพิพากษาไปแล้วอำนาจในการจับคนไปลงโทษไปขังหรือไปปล่อยเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารอันนี้คือหลักการแบ่งแยกอำนาจและทั้งหมดทั้งปวงต้องเป็นไปตามกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติ ไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนทำออกกฎหมายเองพิพากษาเองขังเองปล่อยเองไม่มีมันแบ่งอำนาจกันคราวนี้ในกรณีอย่างกรณีคุณทักษิณเนี่ยมันมีการแบ่งแยกอำนาจกันชัดเจนนะครับว่ากฎหมาย เนี่ยมันเป็นเรื่องของนิติบัญญัติ แต่เมื่อศาลตัดสินแล้วฝ่ายบริหารก็มีดุลพินิจนะครับในดุลพินิจว่าจะให้อภัยโทษหรือไม่ซึ่งอันนี้เป็นพระราชอำนาจนะครับเมื่อมีการอภัยโทษลดโทษเรียบร้อยแล้วก็เป็นการแบ่งแยกอำนาจกันเสร็จ ถ้าสมมุติว่ามีผู้ไม่พอใจในเรื่องนี้ไม่ต้องไปร้องที่ศาลครับก็ต้องไปร้องต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์ถ้าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ไม่ทำอะไรก็ต้องร้องไปที่ผู้บังคับบัญชาไม่พอใจก็ต้องไปที่ผู้ตรวจราชการกระทรวงแล้วก็ต้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินไปที่รัฐสภาให้มาตรวจสอบฝ่ายบริหารศาลไม่มีอำนาจที่จะเข้ามาก้าวล่วงอำนาจของฝ่ายบริหารในลักษณะนี้มันเป็นการดำเนินการในเชิงนโยบายเป็นการดำเนินการในเชิงการเมืองหรือเปล่านี่เป็นคำถามที่ต้องขบคิดกันถ้าเป็นเช่นนั้นก็เป็นหน้าที่ที่ประชาชนจะต้องไปร้องต่อหน่วยงานที่ตรวจสอบการทำงานนะครับแต่ไม่ใช่อำนาจของศาลที่จะถูกดึงเข้ามา ไปปรับเปลี่ยนการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารครับก็คงเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะตีความเช่นนั้นนะแต่ผมมองว่าโดยหลักการแล้วศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองนั้นออกแบบมาโดยเฉพาะเจาะจงนะครับเรื่องหลักๆเนี่ยต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับความร่ำรวยผิดปกตินะครับแล้วมันจะต้องมีการตรวจสอบมาก่อนมีมีวิธีพิจารณาเฉพาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีใครก็เดินไปที่ศาลฎีกาได้นะครับแต่ถ้าคุณบอกว่ากรมราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจทำตัวไม่ถูกต้องไปไปทำตัวผิดกฎหมายไปทำการทุจริตอ่ะอย่างเงี้ยคุณก็ไปร้องปปชนะครับก็ไปร้องให้ปปชให้ไปตรวจสอบนะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ดีจะไปร้องที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองมันต้องถ้าถ้าไปศาลนั้นเนี่ยปปชก็จะต้องมีสำนวนและว่านายกคนนี้รัฐมนตรีคนนี้ทุจริตในหน้าที่โกงบ้านโกงเมืองขอให้ศาลพิพากษายึดทรัพย์นะครับเอาเอาทรัพย์สินตกคืนเป็นของแผ่นดินอ่ะนั่นคือหน้าที่ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองคราวนี้ผมเข้าใจว่า ผู้ที่ไปร้องทั้งหลายเนี่ยก็พยายามจะหาช่องทางนะครับเพราะเขารู้ว่าศาลตัดสินคดีจบไปแล้วมีการพิพากษาลงโทษแล้วมีการดำเนินการลงโทษอภัยโทษลดโทษจบหมดแล้วกระบวนการมันจบไปแล้วครับในทางกฎหมายถ้าคุณอยากจะไปพลิกอย่างนี้เนี่ยนะครับต่อไปนี้เนี่ยใครเขารับรับโทษจำคุกเสร็จบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันน่าจะต้องจำคุกนานกว่านี้จำคุกไม่ครบวันอ่ะหรือได้รับการรับการอภัยโทษในวันมหามงคลบอกฉันไม่พอใจคนนี้ฉันอยากจะให้กลับไปเข้าคุกเนี่ยแล้วคุณจะต้องทุกคนจะต้องกลับมาร้องศาลอีกรอบเหรอมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันผิดหลักการศาลมีอำนาจและความอิสระในการพิพากษาคดีแต่ท่านไม่ได้มีอำนาจไปบังคับฝ่ายบริหารว่าจะต้องไปจับคนเข้าคุกอย่างไรถ้าฝ่ายบริหารทำหน้าที่ไม่ถูกต้องทำผิดกฎหมายท่านต้องไปเล่นงานฝ่ายบริหารต้องไปต้องไปเล่นงานกรมราชทัณฑ์แต่ตอนนี้ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีมูลเหตุอะไรให้ไปเอาผิดก็ได้เพราะนี่คือการพระราชทานอภัยโทษลดโทษถูกต้องตามกระบวนการนะครับถ้านักนักโทษหรือผู้คุมขังคนไหนเจ็บป่วยไม่สบายก็ต้องไปพักตัวรักษาตามระบบระเบียบของเขานะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วอ้างเหตุอะไรขึ้นมาถ้าอยากจะถามต้องไปถามหมอครับหมอที่ตรวจร่างกายอาการคุณทักษิณนะว่าแกป่วยจริงไหมถ้าแกไม่ได้ป่วยจริงอันนั้นเป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดเขายืนยันว่าป่วยจริงแล้วหมอเขายืนยันพยานเขายืนยันรัฐมนตรียุติธรรมยืนยันท่านก็ต้องไปหาหลักฐานมายันสิครับว่าเขาไม่ได้ป่วยจริงแต่ผมก็ไม่ทราบว่าท่านจะไปหาหลักฐานแบบนั้นจากที่ไหน ถูกมันเป็นเรื่องที่ตามระบบระเบียบแต่ถ้าถ้ามีคนบอกว่าอย่างนี้ทำผิดระบบระเบียบนะครับทำผิดกระบวนการขั้นตอนมีการเอื้อประโยชน์กันคุณก็ไปร้องปปชเลยครับไปร้องหน่วยงาน ผู้ตรวจการแผ่นดินไปร้องรัฐสภาได้เลยให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับว่าเอ๊ะสุดท้ายนี่คุณเลือกปฏิบัติคุณทำไม่ถูกต้องหรออันนั้นร้องได้นะร้องไปเลยครับมันเป็นกระบวนการตรวจสอบปกติแต่มันไม่ใช่การไปให้ศาลรับเป็นพิจารณาคดีการจะรับพิจารณาคดีได้มันต้องมีข้อพิพาทที่กฎหมายกำหนดว่าเป็นอยู่ในเขตอำนาจของศาลนั้นข้อพิพาทที่จะอยู่ในเขตอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงการเมืองต้องเป็นเรื่องของทรัพย์สินความร่ำรวยผิดปกติการถูกกล่าวว่าทุจริตในตำแหน่งหน้าที่และเป็นตำแหน่งหน้าที่ที่ใหญ่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปขึ้นศาลนี้ได้นะต้องเป็นระดับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีหรือผู้สนับสนุนเกี่ยวข้องไม่ใช่คุณบอกข้าราชการอบจอบตผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศเนี่ยต้องไปขึ้นศาลฎีกาตรงนี้กันหมดผมเข้าใจว่า ก็คงต้องใช้เวลาขัดเกลาสังคม และก็ผู้ที่อาจจะยังไม่เข้าใจในข้อกฎหมายว่าอย่าไปร้องพร่ำเพรื่อครับถ้าเกิดท่านจะไปให้ถูกท่านก็ไปเลยครับที่ผู้ตรวจราชการกระทรวงถ้าอธิบดีเขาไม่ทำอะไรให้ท่านถ้าท่านไม่พอใจท่านก็ไปร้องที่คณะกรรมาธิการที่สภานะครับถ้ายังไม่พอใจก็ไปผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับไม่พอใจก็เอามาพูดในสื่อให้ประชาชนช่วยกันตรวจสอบนั่นคือกลไกในทางประชาธิปไตย กฎหมายไม่ได้ห้ามนี่ครับว่าจะต้องหนึ่งปีหนึ่งเดือนผมยกตัวอย่างนะสมมติว่าสมมติว่าพระราชทานอภัยโทษลดโทษให้เหลือหนึ่งเดือนแล้วเขาป่วยหนึ่งเดือนเนี่ยจะจะยังจะบ่นอีกไหม หรือถ้าเกิดสมมติว่าลดโทษให้เหลือ สองปีแล้วต้องไปเข้าโรงพยาบาลปีหรือปีครึ่งแล้วก็จำถูกจำคุกอีกครึ่งครึ่งครึ่งปีเนี่ยจะยังบ่นอีกไหมคือประเด็นไม่อยู่ที่ความยาวประเด็นอยู่ที่ข้อเท็จจริงว่าคุณป่วยจริงหรือเปล่าและคุณต้องพักรักษาจริงไหมผมเองก็ไม่ทราบผมไม่ได้เป็นหมอผมไม่ได้เห็นเวชระเบียนถูกไหมครับแต่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาออกมาชี้แจงหลายรอบชี้แจงในรัฐสภาด้วยนะครับชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าทำตามระเบียบขั้นตอนถ้าท่านมีหลักฐานว่าเขาไม่ได้ป่วยจริงท่านก็ต้องเอาแพทย์มายืนยันถูกไหมครับว่าเขาไม่ได้ป่วยจริงนะแต่แต่ถ้าเกิดแพทย์เขายืนว่าป่วยจริงผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไปหาหลักฐานที่ไหนมาหักล้างตรงนี้ ก็อาจจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นปัญหานะครับที่ศาลเนี่ยแทนที่จะเอาทรัพยากรและเวลาเนี่ยไปใช้พิจารณาคดีเพื่อ ติดตามตรวจสอบการกระทำของนักการเมืองที่เข้าลักษณะขึ้นศาลได้กลับกลายต้องมีผู้ที่ไม่เข้าใจกฎหมายเนี่ยเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาร้องท่านไปร้องให้ถูกที่เถอะครับนะครับและสุดท้ายถ้าเกิดมันไม่ได้ดั่งใจท่านก็ต้องยอมรับว่ากระบวนการทางประชาธิปไตยมันเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าท่านจะต้องได้ตามใจท่านทุกอย่างก็เป็นไปได้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยศาลก็รับคำร้องในหลายกรณีที่ผมเองก็มีความเห็นว่าไม่ไม่ไม่น่าจะเข้าลักษณะที่จะรับได้นะครับแต่ก็เป็นดุลพินิจของศาลท่านนะครับถ้าศาลมองว่ารับไว้ก่อนมาพิจารณาก่อนก็เป็นไปได้ศาลอาจจะไปยกคำร้องหรือไปวินิจฉัยอย่างไรก็เป็นอำนาจของท่านนะครับอาจจะมีดุลพินิจ รับมาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาให้ไปโหวตกันลงคะแนนลงมติกันคราวนี้ผมอยากจะย้ำเหมือนที่ย้ำมาทุกครั้งว่า กลไกที่เขาเอาไปใช้ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันผิดหลักการนะครับคือหมายถึงว่ากลไกนี้มันมีอยู่ได้มันมีอยู่จริงนะครับกลไกตามสิ่งที่เขาเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ซึ่งก็สืบทอดมาจากสิ่งที่เขาเรียกรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ มาตรา หกสิบแปด เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกลไกที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้คนมาใช้สิทธิเสรีภาพในทางที่ผิดและมาล้มล้างรัฐธรรมนูญเสียเองเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยประกันหรือรับรองสิทธิเสรีภาพถูกไหมครับเรามีสิทธิเสรีภาพจะไปไหนมาไหนชุมนุมโดยสันติสื่อมวลชนสามารถแสดงความคิดเห็นตรวจสอบรัฐบาลประชาชนสามารถไปชุมนุมประท้วงได้แต่สมมติมันเลยเถิดมันเลยกรอบเช่นสื่อมวลชนเขียนบทความออกหนังสือพิมพ์บอกประชาชนทุกคนให้ไปไปชุมนุมกันล้อมปิดล้อมรัฐสภาไม่ให้เขาเข้าไปประชุมไม่ให้เขาออกกฎหมายไม่ให้เขาเลือกนายกแบบนั้นเนี่ยมันเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพในทางที่ผิดคือคุณไปปิดล้อมนายกให้เดินทางไม่สะดวกได้นะครับคุณไปแสดงความไม่พอใจได้แต่ไปปิดไม่ให้เขาเข้าสภาไม่ให้เขาไปทำงานไม่ให้เขาไปออก งบประมาณมาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนเนี่ยผิดละถ้าทำเช่นนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็มีอำนาจที่จะเข้ามาสั่งห้ามบอกให้คุณมาอ้างสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญมาทำร้ายรัฐธรรมนูญไม่ได้นะแต่กรณีที่เขาไปอ้างเนี่ยที่บอกว่าไปประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้าไปขับพรรคพลังประชารัฐออกจากรัฐบาลนะครับหรือไปอ้างเรื่อง เอ็ม โอ ยู ซึ่งยังเจรจากันไม่เสร็จเลยเนี่ยผมคิดว่ามันเลยเถิดเกินไปมันเป็นการพยายามหาข้ออ้างมาสนับสนุนความคับแค้นหรือความคับข้องใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคพลังประชารัฐที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยไม่มีทางไปแล้วไม่มีทางจะสู้เขาได้แล้วพรรคพรรคตัวเองคนเขาก็หนีออกจากพรรคแล้วก็เลยต้องมาใช้กลไกของศาลรัฐธรรมนูญดึงศาลลงมามาใช้เพื่อวัตถุประสงค์ของในทางการเมืองซึ่งผมว่าไม่เหมาะสมศาลควรจะอยู่สูงนะครับศาลควรจะเป็นกลางและไม่ควรจะถูกดึงลงมาเกี่ยวข้องกับประเด็นในทางการเมือง คือถามว่ามันมีมีมีโอกาสไหมที่ศาลจะเห็นประเด็นมันก็คงเป็นไปได้แหละแต่ผมก็ยังมีความเห็นในส่วนตัวของผมนะว่ามันไม่มีประเด็นอะไรเลยที่จะจับต้องได้ถ้าเราอ่านทั้งหกข้อในคำร้องฉบับนี้นะครับเราจะเห็นเลยครับว่าคำร้องที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่ข้อที่ห้าข้อที่ห้าคือที่บอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้ ถูกขับออกจากรัฐบาลมันมีที่ไหนล่ะมีที่ไหนล่ะที่บอกว่าเอ่อเอ่อพรรคที่ฉันทำงานให้พรรคที่ฉันถูกจ้างมาหรือพรรคที่ฉันเคารพนับถือเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วฉันเลยมาร้องมันเกิดคำถามอีกทีนะครับว่าถ้าวันนี้พรรคพลังประชารัฐยังรัฐบาลอยู่เนี่ยคุณจะมาร้องไหม ถูกไหมครับถ้าเกิดคุณเขียนแบบนี้แสดงว่าคุณไม่ร้องนะถูกไหมเพราะคุณยังพอใจอยู่ที่จะร่วมรัฐบาลแล้วคุณคงไม่อยากไปล้มรัฐบาลที่คุณยังร่วม มีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ซึ่งอันนี้มันแสดงให้เห็นเจตนาชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่คำร้องที่บริสุทธิ์มันไม่ใช่คำร้องที่มาด้วยมือสะอาดมันเป็นคำร้องที่แฝงไปด้วย นัยยะและก็ความมุ่งหมายในทางการเมืองผมถึงมองไงครับว่าเมื่อมันชัดเจนแบบนี้คุณจะอ้างอะไรเนี่ยมันก็ไม่สุจริตมาทั้งหมดเลยนะครับและข้ออื่นๆที่ร้องกันเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ปวดใจนะไปร้องว่าพรรคเพื่อไทยพยายามจะเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็รัฐธรรมนูญมันเป็นของประชาชนถ้าประชาชนเขาเลือกพรรคการเมืองที่อยากจะให้แก้แก้มันดีขึ้นให้มันเหมาะสมขึ้นเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วมันจะผิดตรงไหนถูกไหมครับพูดง่ายๆคือคนที่มาร้องเนี่ยไม่มีจิตวิญญาณและจิตสำนึกในความเคารพต่อประชาชนเจ้าของประเทศเลยคิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้พวกพ้องตัวเองเสวยอำนาจเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองได้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะเลือกตั้งก็แพ้ไปที่ไหนก็ไม่มีใครเอานะครับพรรคตัวเองก็แตกสาแหรกขาดก็เลยต้องมาอาศัยกลไกของศาลรัฐธรรมนูญดึงศาลลงมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองซึ่งผมมองว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง